มาบานนี้ อ๋อ กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านคือเก่าได้พี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกได้เมนู แซ่บๆมาพี่น้องเด้อได้ลิ้นลิ้นวัวครับกับเนื้อเศษมาพี่น้องเด้ออันนี้เนื้อเศษเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกจะมาเฮ็ดอันไว้แต่ทอดพี่น้องทอดกิน กับข้าวกับน้ำเฮาเนี่ยครับแต่ว่าเมนูเฮานี่ค่อยให้ไล่เฮาอยู่พี่ครับนี่ว่าสิย่างกินพี่น้องมื้อนี้ว่าสิกินดิบมันสิโหดโพดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนสิย่างเฮาก็เลาะนี่ออกกันเด้อพี่น้องเด้อเลาะออกแล้วก็แพร่แล้วก็หมักดีๆเอ้ามาพี่น้องเบิ่ง ขั้นตอนการแล่กันนั่นก็สิมีท่านี่แหละพี่น้องเห็นเขาเพิ่นบอกมาว่าแล่ออกก่อน อือมีคือบ่เข้าเด้พี่น้อง นี่ก็ได้เลยพี่น้องเบาเดียกก็เลยบ่เปลี่ยนเนี่ยบัดนี้ อ้าเอาไงวะพาสิเราบอกฮะ พาแล้วเนาะ พามือกล้องเลยพี่น้องเอาพาด้วยพี่น้องเอาพานี่ได้เนาะ ลิ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ลิ้นเด้อนี่ครับ ลิ้นวัว มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบ่เข้าแท้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ ครับเขามาใกล้ๆนะมันเป็นได้ลิ้นมันเป็นสิไดนี่ เป้าเด็กสิแพ้สิเฮ็ดนี่ มันตรงนี้แล้วมันแซ่บพี่น้องนี่ตรงนี้ละเนื้อมันนี่แซ่บ มาเขาเรียกแพ้กันนะพี่น้อง แหล่ก่อนแหล่ก่อนภาษาไทยกันแหล่ก่อนนะพี่น้องบ่าวแดกสิ สิลอกนี่ออกพี่น้อง แล้วก็สิมัก มักเพราะไอ้ย่างเพราะสำลากินเลยพี่น้องมื้อนี้มักสุกหลายมันบ่แซ่บเอิ้นย่างโดนหลายมันบ่แซ่บ มันเหนียว เอาเอาพี่น้องมา พ่อพ่อก่อนขออนุญาตหั่นก่อนพี่น้อง ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากใส่แต่เกลือกับรสดีหน่อยนึงพี่น้องเด้อบ่มีมาบาดนี้เฮา ย่างลงปึ๊บ อืม มาหากินเฮาอย่างเดียวบัดนี้ เอากราบสวัสดีครับผม รอบสองกราบสวัสดีเป็นทางการนะพี่น้องเด้อบ่าวแดกเช่นเคยพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้ลิ้นงัวพี่น้องเด้อลิ้นงัวย่างพี่น้องเด้อกินฮ้อนๆคือสิ แซ่บพี่น้องเด้อมันหนาวพี่น้องเด้อหาแนวมาย่างกินกับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้านะพี่น้องเนาะมาลุยกันเลยพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการเฮ็ดกับมักกับบ่มีให้เฮ็ดดอกพี่น้องเอาลุยลุยพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ยบ่ต้องย่างสุกเด้อพี่น้องเด้อย่างพอเพิ่มๆนี่พี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ย เนื้อผมมันบ่สุกเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่แบบพอดีมีเดียมมีเดียมเนาะ ว่าผมอยากเลยพี่น้องเด้อ เอาก่อนอื่นก่อนใดกับ โอ้ยน้ำลายแตกขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง ขอน้ำยาล้างแก้หนาวก่อนนะพี่น้องแก ขอดาดน้ำยาจะเบรกกันนะ ไขหัวกันนะเศร้านี่มันก็เป็นยังไงมั่งใดกระดอกกระเดียแท้ ลมขึ้นหนาวเด้พี่น้องเบาแดกบ่มักได้หนาวหนาวนี่ มาพี่น้องขออนุญาตบาดครับคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวอ้าวอ้าวสารคาม น้ำปะตองเดี๋ยวเก็บท้องพี่น้อง มาพี่น้องมา อืม ปลาตัว ย่างไม่ต้องสุกด้วยพี่น้องเด้อ เน้นไม่ต้องสุกแต่สุกหลายมันสีหยาบมันสีเหนียว นี่พี่น้องเห็นบ่ มีเดียมมีเดียมไปเลยเห็นบ่นี่บ่สุกได้พี่น้องเนี่ยย่างสุกหลายบ่แซ่บ เสียเบาแดก ปลายลิ้นมันก็คักได้พี่น้องเด้อครับว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมอยากแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย แก้มย่างดีดิพี่น้องเด้อ โอ้ยผมอยากพี่น้องเด้อผมอยากผมอยากขออนุญาตว่างไว้ก่อนพี่น้อง ถ้วยแก้วห้องกับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เศร้านี่พี่น้องเด้อ เดี๋ยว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 ผมจะเห็นเนื้อเฮา อยากให้เพิ่นเห็นเนื้อพี่น้อง ว่ามันแซ่บเป็นตาแซ่บปานใด ลุย แก้ว บีขมขม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผมลืมหั่นตัวนี้ คำใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกต้องใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เล็กๆไม่ มักกับบ่ดี ขี้มูกไหลพี่น้องเด้อขี้มูกไหมหนาว น้ำมูกไหลพี่น้อง จังไดเลยหน้าหนาวนี่มันบ่จังไดเลยแต่ว่าก็มักอยู่ ทั้งมักทั้งบ่มักนั่นล่ะ พี่น้องเอ้ยแก้วไหมแซ่บขมดี อืมอืมอืม โอ้พี่น้องคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มละมุนลิ้นไปเลยแม่ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อืม เขาจะข้ามกัน พี่น้อง ตอนเมื่อกี้ก็ละมุนลิ้นแท้ใช่ล่ะ คำยังไงไปเลยนะพี่น้องเนาะ อืม เน้นไม่ต้องสุกเลยพี่น้องเด้อ บ่าวแดกบ่ได้ลอกนี่ออกเลยพี่น้องเด้อ เสียเวลาลอกบ่ได้พี่น้องลอกยาก อืม อืม เข้าท่าขนาดพี่น้อง Very good very good อืม มักพอดีขนาดพี่น้อง อ่ะเริ่มผักตัวเนี่ยอืม ต้องเป็น เนื้อใสๆอยู่พี่น้อง มันจะสุกดีเด้ แต่ว่าเบาแดกไม่ได้ลอกอันนั้นออกพี่น้องเด้อ โอ้ย ลอกนี่ก็ได้ดอก อืม เบาแดกไม่ได้ลอกอันนั้นออกได้พี่น้องเด้อ ได้ลอกอันยังมันหน่อยพี่น้องมันลอกบ่เป็นลืมลืมลอกแต่บ่ลืมลอกอันมันลอกบ่เป็นเอา เอากินอะไรที่เก่ามันละ อื โอ้ยสับสนนะพี่น้องเนาะ จักบอกแนวใด อืม ก้อยกับแซ่บได้พี่น้องเนาะก้อยดิบ บ่เดี๋ยวว่าจะก้อยดิบได้พี่น้องเด้อมัน เริ่มเดือดมาก แต่ว่าความตั้งใจกับมัก มาย่างกินอะไรพี่น้องเลยมันหนาวว่าจะมากินอย่างร้อนๆก็จะแซ่บแต่เด้ความตั้งใจกระไดก็เลยบ่ได้ว่าเสียวเลือดมาก มันหนาวกิน เจ้าหนังหน่อยเลยพี่น้องเด้ออยู่ในบ้าน ปลาลิ้นมันพี่น้องเด้อปลาลิ้นปลาลิ้น เออ โอ้ขออนุญาตบาดคำครับ เหนียว อืม ปลาลิ้น อืม มองเป็นแต่บ่เหนียวก็เป็นแต่เหนียว นี่ก็ได้ พี่น้อง กินร้อนๆโต้ลมหนาวได้บรรยากาศได้ฟิลขนาดพี่น้อง แต่ว่าผมดังไฟอยู่ข้างหลังอยู่เลยตอนใส่เตาแล้วมาตั้งไกลๆพี่น้องมันหนาว อืม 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 เพราะอะไรพี่น้อง ยังอยู่ซ้ำเนี่ยน้อยเดียว รู้เบอร์ พี่คิดก่อนพี่น้องมันจะโดนพวด แซ่บครับกินฮ้อนโต้ลมหนาวนะพี่น้องนะเขาทาอยู่ได้พี่น้องเบิกอยู่เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำเร็จแหละครับขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพผู้จับบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยได้เมืองเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จ้างดี